บางคู่ที่เคยจับมือกันแน่น เดินไปไหนก็เคียงข้างกัน พออยู่กันมานานเข้า กลับกลายเป็นคนแปลกหน้าที่อยู่ใต้หลังคาเดียวกัน ไม่มีการแตะตัว ไม่มีการกอด ไม่มีแม้แต่การนั่งใกล้กันเฉยๆ เหมือนว่าความใกล้ชิดมันค่อยๆจางหายไป โดยที่ไม่มีใครรู้ตัว วันนี้ เราจะมาคุยกันเรื่องนี้กัน สัมผัสที่หายไป ทำไมบางคู่ไม่แตะตัวกันเลยอีกต่อไป ก่อนอื่นต้องยอมรับความจริงข้อหนึ่งว่า การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพในช่วงสูงวัยนั้น ไม่ได้เกิดขึ้นแค่กล้ามเนื้อหรือกระดูก แต่มันเกิดขึ้นกับนิสัยในการสัมผัสด้วย ฮอร์โมนที่ลดลง ความเหนื่อยล้าของร่างกาย ความเจ็บป่วยเรื้อรัง ความเคยชิน ความเกรงใจ รวมถึงบาดแผลทางใจที่ไม่เคยพูดกัน ทั้งหมดนี้ค่อยๆเปลี่ยนคู่รักที่เคยใกล้ชิด ให้กลายเป็นคนที่แทบจะไม่สัมผัสกันเลย เราเคยเจอคุณลุงท่านหนึ่ง อายุ เจ็ดสิบห้า ปี แกเล่าให้ฟังด้วยสีหน้าปนเศร้าว่า ภรรยาของผมนอนหันหลังให้ผมมากว่า ยี่สิบ ปีแล้ว ไม่ใช่เพราะโกรธกันหรอก แค่ไม่รู้จะหันหน้าไปทำไม กอดก็ไม่ได้กอด ไม่ได้แตะกันมานานมาก แต่เราก็ยังอยู่ด้วยกัน น้ำเสียงเขาฟังดูเข้มแข็ง แต่ในแววตานั้นกลับดูว่างเปล่า บางอย่างที่อธิบายไม่ถูก แล้วอะไรล่ะคือสาเหตุของสัมผัสที่หายไป หนึ่ง ความเคยชิน คู่รักหลายคู่อยู่กันมานานจนรู้สึกว่าไม่ต้องแสดงออกอะไร ก็เข้าใจกัน นี่แหละคือกับดักอันใหญ่ เพราะแท้จริงแล้ว ใจคนเรายังต้องการการยืนยันอยู่เสมอ ไม่ว่าคุณจะอยู่ด้วยกันมากี่สิบปี สอง ความไม่มั่นใจในตัวเอง ร่างกายที่เปลี่ยนไป ผิวหนังที่เหี่ยวย่น ทำให้หลายคนรู้สึกว่า ฉันอาจจะดู ไม่ยั่วยวน ไม่เซ็กซี่พอแล้ว เลยเลือกที่จะไม่ขอ ไม่แตะ ไม่กอด เพราะกลัว การถูกปฏิเสธ สาม แผลเก่าที่ยังไม่หาย อาจจะมีการ ทะเลาะแรงๆ แล้วไม่เคย คุยกัน ไม่เคยเคลียร์ใจ เคยมีเรื่องน้อยใจที่เก็บไว้ สิ่งเหล่านี้จะค่อยๆก่อตัวเป็นกำแพงบางๆ จนวันหนึ่ง เรากลัวแม้แต่จะเอื้อมมือไปแตะเขา สี่ มุมมองต่อการสัมผัสเปลี่ยนไป บางคน โตมากับความเชื่อว่า สัมผัส คือเรื่องของคนหนุ่มสาว ผู้ใหญ่ต้องสำรวม ต้องไม่แสดงออก นี่คือวัฒนธรรม ที่ตัดสายสัมพันธ์ทางร่างกายโดยไม่รู้ตัว แต่เราอยากจะชวนคิดกลับกัน สัมผัสนั้นไม่ใช่แค่เรื่องเซ็ก แต่มันคือภาษาของหัวใจ ที่ไม่มีวันล้าสมัย เวลาที่คุณแตะมือเขา เวลาที่คุณลูบหลังเบาๆ เวลาที่คุณเอื้อมมือกอดเขาจากด้านหลัง คุณกำลังพูดบางอย่าง โดยไม่ต้องใช้คำพูดเลย มีคู่สามีภรรยาคู่หนึ่ง อายุหกสิบแปดกับเจ็ดสิบปี พวกเขาเริ่มมีปัญหาเรื่องความห่าง จนวันหนึ่ง ลูกชาย สังเกตว่าพ่อแม่นั้น ไม่เคยนั่งใกล้กันเลย เขาเลยชวนพ่อแม่ไปเรียน คลาสโยคะคู่กัน สำหรับผู้สูงวัย ระหว่างคลาสนั้นต้องมีการแตะตัวจับมือ ช่วยพยุงกัน สามเดือนผ่านไป ความเปลี่ยนแปลงก็ ชัดเจนมาก เราไม่เคยรู้เลยว่า แค่จับมือกัน มันทำให้ใจเราสั่นได้ขนาดนี้ คุณป้าคนนั้น แกพูดทั้งน้ำตา ฉันลืมไปนานแล้วว่าความรักมันไม่จำเป็นต้องพูด มันแค่ต้องแตะ บางครั้งการที่เราไม่สัมผัสกัน ไม่ใช่เพราะเราไม่รักกัน แต่เพราะลืมวิธีการแสดงออกต่างหาก และข่าวดีก็คือ เราสามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ แม้จะอายุ เจ็ดสิบ แปดสิบ หรือว่ามากกว่านั้นก็ตาม คืนนี้ลองทำอะไรง่ายๆกันดู เอื้อมมือจับมือของเขา ตอนที่นั่งดูโทรทัศน์ด้วยกัน หยอกเขาเบาๆเวลาเดินผ่านครัว ลูบหลังเขาเบาๆเวลาจะนอน หรือพูดแค่ว่าขอหอมแก้มหน่อย คุณอาจจะประหลาดใจว่าหัวใจของเรายังตอบสนองได้ แม้จะผ่านมาทั้งชีวิต เพราะสุดท้ายมนุษย์ทุกคนไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ ก็ยังต้องการการแตะต้อง เพื่อรู้ว่าเรายังสำคัญอยู่ ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ